โอ้โห เครื่องสำอางมีเยอะมากๆเลยอะ แถมยังมีแต่อันที่น่ารักน่ารัก ลองไปถามพนักงานดีกว่า ว่ามีอันไหนแนะนำบ้าง เออขอโทษนะคะ ร้านเบอรี่พิงค์มีเครื่องสำอางอันไหนที่อยากแนะนำบ้างไหมคะ พอดีว่าหนูเลือกเครื่องสำอางไม่เป็นนะคะ เพิ่งอยากจะหัดแต่งหน้านะคะ
อืม ก็พอมีอยู่บ้างนะ มีเครื่องสำอางของอเมริกาน่ะ ที่เพิ่งเข้าใหม่จ้ะ ล็อตนี้นะ มาใหม่ล่าสุดเลย ราคาไม่แพง อยากดูไหมล่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดู สีสวยมาก นี่เลย โซนนี้เลยจ้ะ ที่ตั้งเด่นอยู่หน้าร้านเนี่ย เป็นไงน้อง พาเลทเนี่ยมีครบเลยนะ ลิปก็มี ลองไหมสนใจไหมจ๊ะ บอกเลยนะว่าถ้าใช้แล้วเนี่ย จะต้องสวยเหมือนนางฟ้าแน่ๆ ราคาไม่แพงจ้ะ ตลับละสามพันเอง ลองซื้อไปดูก่อนได้นะ ถ้าชอบเนี่ยค่อยกลับมาซื้อยกเซ็ตเลยก็ได้นะ เซ็ตละประมาณ หมื่นห้าพัน บาท ราคาถูกๆใช่ไหม
อะไรนะคะพี่ ทำไมมันแพงขนาดนี้ล่ะคะ หนูมีเงินไม่พอหรอก พอดีว่ามีเครื่องสำอางที่ราคาถูกลงกว่านี้ไหมคะ หนูคงไม่มีเงินซื้อเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ ราคาแพงเกินตัวหนูไปมากๆเลยนะคะ มากกว่าที่หนูคิดไปอีก
นี่น้อง ถ้าไม่มีเงินซื้อก็เดินออกไปก่อนนะ ร้านเราไม่มีเครื่องสำอางที่ราคาถูกตามตลาดนัดหรอกนะ พี่ว่าอย่างน้องน่ะ ไปซื้อเครื่องสำอางที่พอดีกับตัวเองดีกว่า เสียเวลาพี่ด้วยค่ะ
อะไรกันเนี่ย ก็แค่ขอให้แนะนำดีๆ ใครจะรู้ล่ะว่าราคาแพงขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าแพงนะ คงไม่กล้าเดินเข้าร้านแบบนี้หรอก เฮ้ย เซ็งเลยเรา ระหว่างที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านและรอไฟแดงนั้น ฉันเดินมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ฉันได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันสะดุดตาเข้า ใครเอาเครื่องสำอางมาทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย ยังใหม่อยู่เลย แบบนี้เราก็เอาไปใช้ได้นะสิ งั้นเราเก็บกลับบ้านดีกว่า น่าจะใช้ได้อยู่แหละ สีก็สวยด้วย ด้วยความที่ฉันอยากได้มากก็เลยเก็บมาบ้าน แล้วก็จะมาใช้ต่อ
อะไรกัน วันนี้แต่งหน้ามาเหรอเนี่ย
วันนี้ฉันมาโรงเรียนด้วยใจที่เบิกบาน และรู้สึกสวยเป็นพิเศษ เพราะเครื่องสำอางที่ฉันเก็บมาได้จากข้างทางนั่นเอง เพื่อนๆมองฉันไม่หยุด มีแต่คนชมฉันว่าฉันแต่งหน้าสวยมาก ฉันรู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็คิดถูกจริงๆ ที่ฉันเก็บเครื่องสำอางมาจากข้างทางและมาใช้ในหน้าของฉัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเครื่องสำอางนั้นเป็นของใคร แต่เมื่อเราเก็บมาได้แล้ว มันก็ต้องตกเป็นของเราอยู่แล้ว ใครจะคิดว่าฉันไม่ได้ลงทุนอะไรกับหน้าตัวเองเลย แต่กลับมีหนุ่มฮอตของโรงเรียนมาจีบ ถ้ารู้ตั้งแต่แรกฉันคงไปคุ้ยขยะหาเครื่องสำอางที่อยู่ในถังขยะมาแต่งหน้าตั้งแต่แรกแล้ว วันนี้คงเป็นวันที่ฉันไปโรงเรียนและมีความสุขที่สุด ฉันเหมือนหาแสงให้กับตัวเองได้ มีแต่คนชอบแล้วก็คนชมฉันมากมาย คิดถูกจริงๆ ที่เอาเครื่องสำอางจากข้างทางมาใช้แต่งหน้าตัวเอง ฉันชอบมากเลยตัดสินใจที่จะแต่งหน้านอนในคืนนี้ ตอนเช้าจะได้ตื่นไปโรงเรียนได้เลยเธอชอบเครื่องสำอางของฉัน ถึงกับแต่งหน้านอนเลยเหรอ น่าตลกดีนะ ถ้าชอบมากเนี่ย ก็มาอยู่กับฉันสิ ฉันจะเสกเครื่องสำอางให้เธอหมดทุกอย่างเลย อยากได้อะไร ฉันจะให้หมดทุกอย่างเลย
นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย วิ่งออกไปกลางถนนได้ยังไง นี่มีสติหรือเปล่านี่ นี่เธอจะคิดสั้นอย่างนั้นเหรอ นี่ เธอ ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย ยืนนิ่งเป็นหุ่นเลย
ที่นี่ ฉันมายืนอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ฉันจะไปรู้เธอหรือไงเล่า เห็นเธอวิ่งออกมาเนี่ย ดีนะ ฉันพาแมวมาฉี่ ก็เลยเจอเธอ นี่ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เธอป่วยทางจิตเหรอ แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ฉันแค่รู้ตัวว่าฉันฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่มาพูดเรื่องเครื่องสำอาง จากนั้นฉันรู้ตัวอีกทีก็มายืนอยู่กลางถนนแล้วค่ะ ต้องเป็นเพราะเครื่องสำอางที่ฉันเก็บมาได้แน่ๆเลยค่ะ ฉันกลัวค่ะคุณ ฉันกลัวแล้ว ฉันจะทำยังไงดี
นี่ เธอก็เป็นเด็กคนนั้นที่มาถามหาเครื่องสำอางราคาถูกจากร้านของฉันนี่นา เฮ้ย ก็ลืมว่าใคร นี่รีบกลับบ้านไปได้แล้วไป มายืนอะไรตรงนี้เล่า แล้วก็หัดล็อกประตูด้วยสิ ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องอีกรอบหนึ่งอ่ะ ฉันช่วยเธอไม่ทันนะ ต้องจองวัดอย่างเดียวแล้วจ้ะ รีบกลับบ้านเร็ว เฮ้ยอะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ จิตปกติหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก เลยตัดสินใจเดินกลับเข้ามาในห้องตัวเอง แต่ฉันก็ต้องแปลกใจ เพราะสิ่งที่ฉันเห็นตรงหน้านั้นก็คือ เครื่องสำอางทั้งหมดที่ฉันเก็บมาได้ มันกลายเป็นสีดำ แถมยังมีเขม่าวควันลอยขึ้นมา เครื่องสำอาง สีดำมันเหมือนกับหน้าฉันตอนนี้เลย ที่มันกลายเป็นสีดำทั้งหมดแม้แต่ริมฝีปากของฉันเอง ฉันกลัวมาก วันต่อมาเลยตัดสินใจที่จะเอาเครื่องสำอางทั้งหมดไปคืนที่เดิม แล้วฉันก็รีบวิ่งกลับบ้านทันที